สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หมอแบ๊ก
สวัสดีครับ
หมอแบ๊กใจดีจังหวัด ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่สวัสดีหมอประธาน
เห็นไหมครับตาเห็นไหม
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
บอดตาใส
ได้ผู้การมาหา
มาทหารยนต์รถหมออ้อยรถกุยนะ
เอารถมามอบให้แล้ว
เป็น เป็น นอกจากอัมพาตแล้วก็ ในเรื่องของหัวใจ มีโรคหัวใจแล้วก็มีไต ความดัน
โอ้หลายโรคเลยครับ
สวยอุ่นด้วย แม่ทหารอ้อยเอาเนอะ
วันที่ผมมาหา ยายทำใบขับขี่เด้อ อ่ะเอาอุ้มเจ็บขึ้น อ้าวเดี๋ยวรถคันใหม่แล้วเว้ยทะเลาะ
นี่ นี่แหละประจำ
ไม่อยู่
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มอย่าเองเขาให้ยิ้มไม่เอา ไม่เอา
ยาย
มือแดงอะ
โอ้ย นอนแล้วแก ง่วงนอนง่วงนอนเลย
นอนทั้งวัน
เอาไปถ้างั้นเดี๋ยวยายจะได้พักผ่อน ถ้างั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับคุณยายครับ
แม่
ไปก่อนนะ
ตู้ให้เนอะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตั้งเก้าคนโอ้ยเยอะจังครับเก้าคนเลย
วันนี้มาเยี่ยม เห็น เขาบอกว่ายายอยากได้ รถเข็น อยากได้เปล่า
อยากได้จะเดินไม่ได้
นี่เดี๋ยวก็นั่งรถนี่แล้วก็ซิ่งได้เลยนี่ ซิ่งไปตลาดได้เลยนะ มีอายุมั่นขวัญยืนไป
จ้า
เยอะๆจะได้เป็นมิ่งขวัญให้ลูกๆหลานๆเนาะ
จ้า
ต้องสู้นะต้องสู้
จ้า
ครับ ลูกหลานก็รอพึ่งยายเนี่ยนะครับ แล้วยายมีหลานอยู่กี่คนละ
มุสลาย โรคภัยอันตรายก็อยังมาใกล้มากวนแต่มุดโรคมุดโรคโรคภัย
ครับ
อายุดีเมียมีมันคนนี้ ความเจ็บไปได้ความขยามีโรคภัยอันตรายก็อยังมาไกลมากวนให้อยู่ดีมีแห่งมีอยู่ยาวอยู่นานคือยายนี่แหละ
ครับ
เอาเด้อน้ำใหญ่
พี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่ฟ้าครับพี่ฟ้ารูปหล่อจ้าเอ๋
คือนอนมาพวกเอาเลย
ทำแบบนี้ ทำได้ไหม ทำไม่ได้นะ เอาร้องนี่ร้องนี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ครับ
ภายนอกเหมือนแข็งแรงเลยเนาะ
ก็ทำโครงการ
ถ้าไปเห็นวัวก็ดีใจ
มันจะเป็นโครงการมาตรฐาน
ให้ทำไปอีกแล้ว
ที่มีกี่คนเนี่ย
อยู่เขาเกษียณ ปีที่แล้ว